อัปเดตนะครับสถานการณ์ในอิสราเอลนะครับหลังจากการโจมตีของฮามาสนะครับแล้วก็การโต้กลับของทางกองทัพอิสราเอลด้วยนะครับตอนนี้ตัวเลขที่ confirm ล่าสุดก็คือมีผู้เสียชีวิตแล้วประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับโดยประมาณนะครับซึ่งเชื่อว่าตัวเลขนี้ก็น่าจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆต่อไปนะครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บที่เป็นตัวเลขที่เขา confirm กันจริงๆเนี่ยก็หลักพันเหมือนกันนะครับ สองพันห้าร้อย ถึงประมาณ สามพัน กว่าคนนะครับนะอันนี้คือเท่าที่มีการ confirm นะครับส่วนของ เอ่อประเทศไทยเราเนี่ยนะครับสำหรับ แรงงานชาวไทยที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอลนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบเนี่ยตอนนี้เรื่องที่น่าเศร้าก็คือว่ามีการ confirm มาแล้วว่ามีคนไทยเสียชีวิต สิบแปด รายด้วยกันนะครับนะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆเลยนะครับ อัปเดตจากทางนายกรัฐมนตรีนะครับคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับก็คือ ตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการอพยพนะแล้วก็พาคนไทยบางส่วนกลับมาทยอยกลับมานะครับ กลุ่มแรกที่จะมาเนี่ยก็จะมีประมาณ สิบห้า คนด้วยกันนะครับซึ่งก็ในจำนวนนั้นเนี่ยก็มีคนไทยที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับซึ่งก็เข้าใจว่าจะถึงเมืองไทยเนี่ยในวันที่ สิบสอง นี้นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการทยอยพากลับมาเรื่อยๆเป็นกลุ่มๆไปนะครับก็มีบางส่วนเหมือนกันเท่าที่เราไปติดตามมาก็มีบางส่วนที่ก็ก็ยังไม่อยากกลับนะเออนะเพราะว่าเขาก็อยากจะอยู่ทำงานที่นั่นเพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าเกิดกลับมาแล้วเนี่ยจะสามารถกลับไปทำงานได้อีกหรือเปล่าแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลไทยนะครับก็จะ ดำเนินการพาคนไทยกลับมานะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยละกันนะครับ ส่วนสถานการณ์การรบนะครับวันนี้เราโฟกัสกันที่บริเวณกาซาละกันนะครับสิ่งที่ เรากังวลกันนะครับก็คือประชากรกว่าครึ่ง ในกาซาเนี่ยเป็นเด็กนะครับ กว่าครึ่งหนึ่งเป็นเด็กเลยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยก็ออกมาบอกด้วยเหมือนกันว่าอ่ะตัดน้ำตัดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับคือคือปิดล้อมทุกอย่างตัดน้ำตัดไฟแล้วก็จะขยี้ให้แหลกอันนี้เราค่อนข้างกังวลมากๆเพราะว่าเราต้องไม่ลืมนะครับว่า ข้างในปาเลสไตน์เนี่ยเขาก็มีอยู่หลากหลายกลุ่มนะครับแล้วเขาก็เคยมีการเลือกตั้งเคยมีอะไรพวกนี้ด้วยฮามาสก็เป็นกลุ่มการเมืองกลุ่มหนึ่งที่ก็มีคนสนับสนุนเหมือนกันแต่ไม่ใช่ทั้งหมด แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับคือไม่ใช่ว่าคนปาเลสไตน์ทั้งหมดเขาก็เห็นดีเห็นงามหรือว่าสนับสนุนฮามาสแบบร้อยทั้งร้อยมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราค่อนข้างกังวลเหมือนกันว่าโอ้โหเด็กก็จะได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกันนะครับและถ้าเขาใช้คำว่าบทขยี้แปลว่าการสูญเสียที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องมีเด็กอยู่ในนั้นเราก็เลยตั้งคำถามกันด้วยนะครับว่าเฮ้ยสนธิสัญญาเจนีวาหรือว่าความกังวลว่าต่อไปเนี่ยคุณจะถูกมองว่าเป็นอาชญากรสงครามหรือเปล่าเนี่ยทางอิสราเอลให้ความสำคัญหรือคำนึงถึงเรื่องนี้ไหมเพราะบางคนก็อาจจะบอกว่าอ้าวแต่ฮามาสก็ทำกับพวกเราแบบนี้นี่เออนะหรือว่าฮามาสทำกับชาวอิสราเอลแบบนี้นี่แต่เราต้องไม่ลืมนะครับว่าอิสราเอลเองแล้วก็หลายๆชาติก็ ตีความว่าฮามาสเนี่ยเป็น ผู้ก่อการร้าย และอิสราเอลเองเนี่ย ก็ไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายนี่ถือว่าเป็นรัฐรัฐหนึ่งนี่ เราจะไปปฏิบัติตัวแล้วก็ใช้วิธีการในลักษณะเดียวกันกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายหรอนะครับอันนี้ก็เป็นคำถามใหญ่ๆคำถามหนึ่งนะครับที่จะต้องฝากไปถึง คุณผู้ชมเองด้วยนะครับแล้วก็ถามถึงสังคมโดยทั่วไปว่าเราเห็นด้วยกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับ คราวนี้ก็มีคำถามที่ตั้งขึ้นมานะครับว่าทำไมประเทศอย่างอียิปต์เนี่ยถึงไม่รับผู้ลี้ภัยหรือว่าคนที่หนีตายสงครามนะครับมาจากฝั่งกาซาหรือว่าที่เป็นชาวปาเลสไตน์อ่ะที่หนีตายออกมาจาก การสู้รบครั้งนี้นะครับซึ่งก็ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับอียิปต์เองเนี่ยก็คือมีพรมแดนที่ติดอยู่กับตรงกาซาเลยนะครับนะแล้วก็แล้วก็อียิปต์เนี่ยก็ถูกสปอตไลท์เหมือนกันว่าเฮ้ยอยู่ติดขนาดนั้นทำไมถึงไม่รับนะครับก็คิดว่าน่าจะมีคำคำอธิบายนะครับในลักษณะที่ว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึง ประชาชนอย่างเดียวเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งแต่เราต้องไม่ลืมว่าก็จะต้องมีส่วนของ กลุ่มคนที่อาจจะถูกมองว่าเป็นผู้ก่อการร้ายเนี่ยนะครับหรืออาจจะเป็นของ part ของฮามาสเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของประเทศต่างๆหรือเปล่าซึ่งอันนี้ก็รวมถึงประเทศอียิปต์ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วเขาก็มีความกังวลว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าใช้พื้นที่ของประเทศที่มาลี้ภัยหรือว่าหนีภัยสงครามอ่ะใช้เป็นฐานหรือว่าที่ในการซ่องสุมในการที่จะทำการปฏิบัติการทางการก่อการร้ายต่อๆไปเนี่ยแล้วเผลอๆไม่ออกไปด้วยเนี่ยหรือว่าเอาออกยากมากๆเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อสังเกตแล้วก็เป็นมุมมองการวิเคราะห์อย่างหนึ่งนะครับว่าทำไมนะครับอียิปต์แล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยไม่รับผู้ลี้ภัยหรือว่าคนที่หนีภัยสงครามจากปาเลสไตน์เลยนะครับ และเราต้องไม่ลืมนะครับว่าในกาซาเองเนี่ยนะครับก็มีประชากรกว่าสองล้านคนนะครับการที่จะ รับผู้ลี้ภัยนะครับหรือว่าคนที่หนีภัยสงครามในปริมาณที่เยอะขนาดนั้นเนี่ยนะครับก็เอาตรงๆก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะครับนั้นก็อาจจะเป็นมุมของทางอียิปต์หรือว่าประเทศอื่นๆนะครับที่เขาจะต้องตัดสินใจกันหนักมากๆเลยว่าจะรับผู้ลี้ภัยหรือว่าคนที่หนีภัยสงครามหรือเปล่านะครับ และเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ไปคิดวิเคราะห์นะครับแล้วก็คิดต่อเนื่องกันต่อนะครับนะก็คือล่าสุดครับมีสื่อของทางตุรกีนะครับออกมาแฉครับว่าทางการอียิปต์เนี่ยนะครับได้มีการโทรศัพท์นะครับได้มีการติดต่อไปนะครับถึงนายกรัฐมนตรีของทางอิสราเอลนะครับเบนจามินเนทันยาฮูเมื่อสิบกว่าวันที่แล้วนะครับนะบอกว่าเฮ้ยมันดูเหมือนว่าจะมีเรื่องที่ ดูไม่ชอบมาพากลนะอาจจะมีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นก็ได้เพราะเท่าที่ดูจับสถานการณ์เห็นความเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมันแปลกๆนะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบเตรียมการดีๆเตรียมรับมือดีๆแล้วก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับแล้ว ทาง ทางสื่อตุรกีเนี่ยก็บอกว่าทางตัวนายกนะครับหรือว่าทางการอิสราเอลเองเนี่ยก็ดูจะไม่ได้ใส่ใจกับคำเตือนนะครับดังกล่าวสักเท่าไหร่นะครับแล้วท้ายสุดเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นนะครับแล้วทำให้มีการสูญเสียเนี่ยนะครับเป็นหลักพันคนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ชาวอิสราเอลเท่านั้นไม่ใช่แค่ชาวปาเลสไตน์เท่านั้นก็มีชาติอื่นๆที่ได้รับผลกระทบด้วยประเทศไทยก็เป็นชาติหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ได้รับผลกระทบและมีผู้เสียชีวิตและมีผู้เสียชีวิตกว่าสิบแปดคนนะครับนะก็อันนี้เนี่ยก็ทำให้คนก็คิดกันต่อวิเคราะห์กันต่อว่าเฮ้ย หรือว่าหนึ่งการที่นายกแล้วก็ทางการอิสราเอลเนี่ยไม่ได้ใส่ใจกับคำเตือนของทางอียิปต์เนี่ยเพราะไม่มีประสิทธิภาพไม่มีความสามารถหรือว่าไม่รับผิดชอบหรือเปล่าหรือสองจริงๆแล้วเนี่ยก็มองว่าอันนี้อาจจะเป็นโอกาสหรือเปล่าในการ หยิบยกนะฮะ เรื่องของสถานการณ์แบบนี้เนี่ยใช้เป็นข้ออ้างในการปราบ ชาวปาเลสไตน์หรือว่าการปราบ กลุ่มฮามาสนะครับแบบ แบบถอนรากถอนโคนน่ะหรือว่าแบบใช้ความรุนแรงได้แบบเต็มที่หรือเปล่าเพื่อสร้างความชอบธรรมในการโจมตีให้รุนแรงที่สุดนะครับในการที่จะแบบเคลียร์เรื่องราวต่างๆเหล่านี้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์นะครับหลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตนะครับ เพื่อนๆล่ะครับนะฮะพอได้ทราบรายละเอียดข้อมูลนี้แล้วคิดเห็นว่าอย่างไรก็ลองมาแสดงความเห็นกันได้นะครับ